สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสะใภ้อุบลแชลแนลนะคะ วันนี้อยากจะอ่า คือมันเป็นเรื่องสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็คือพี่เอเจนซี่ที่ อ่าได้หางานให้สาที่โรงงานพลาสติกที่หยางซาน ได้ ได้อ่าทักมาถามว่าคนที่เราเอาไปทำงานอยู่ที่โรงงานเราเนี่ย ได้รับเงินเดือนดีไหม ตรงไหม นะคะ สาก็เลยบอกว่าเถ้าแก่ขอแบ่งจ่ายนะคะ คือเดือนหนึ่งอ่ะขอแบ่งจ่ายเป็นสองรอบ อ่ารอบแรกแล้วแต่ว่าจะให้เท่าไหร่แล้วก็รอบสองแล้วก็ส่วนค่ากับข้าวเถ้าแก่ก็แบ่งจ่ายเหมือนกันนะคะสาม คู่สามมันสามแสนก็เมื่อกี้ก็แบ่งจ่ายแสนห้าแล้วเมื่อกี้อันนี้ของคนไม่มีคู่เป็นงานผู้หญิงเดี่ยว อ่าแสนห้า แกก็แบ่งจ่ายรู้สึกว่าจะแสนหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยให้อีกห้าเพราะว่าเนื่องจากพิษ เศรษฐกิจก็คือโควิดเป็นทั่วโลกเลยค่ะทุกคน และทีนี้แกก็เลยมาอ่าถาม confirm งานด้วยแล้วก็ confirm อ่า รายได้ก็คือเงินเดือนว่าเราได้ตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนงานที่เราเข้าไปคือต้องบอกก่อนนะว่าสาไม่ใช่เอเจนซี่แต่อย่างใด แต่เมื่อกี้เราทำงานอยู่แล้วพอดีว่าการทำงานในเกาหลีทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องย้ายไปตึ้งตึ้งตึ้งที่หนึ่งที่สองที่สามเราก็จะมีเพื่อนที่เป็นคนไทยในเกาหลีมากมายเลยค่ะทุกคน แล้วบางคนก็ เราเคยตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า หน้าหนาวของเกาหลีแล้วเราหางานไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องนอนคอยงานอยู่อย่างนั้นนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละพื้นที่อีกนะคะว่า ซามูนิมหรือซาจังนิม ใครหางานให้เราเก่งนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่หางานให้เราที่เกาหลีด้วยนะทุกคน นะ แล้วเราก็เลยแบบโอเค เรายอมเราเราเสี่ยง เราไม่ใช่ยอมหรอกเราเราแบบ มันเป็นมันเป็นหน้าที่ของเรากับแฟนอยู่แล้วล่ะที่เราจะต้องหางานที่มันมั่นคงมากกว่านี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอยู่นี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะถูกตำรวจจับวันไหน หรือเราจะเจ็บป่วยจนทำงานไม่ได้วันไหนถูกไหมคะ อ่ะแล้วพอสาไปย้ายงานไปที่หยางซานปุ๊บ สาทำงานอยู่ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือน คือช่วงนั้นน่ะยังไม่ได้มีปัญหาพิษ เศรษฐกิจโลก แล้วก็ยังไม่ทันได้มีโควิด นะคะ ก็เงินเดือนดี แล้วก็สาก็เลยอ่ะโอเค แม่โออ่ะแกชื่อโอนะคะอ่ะ อ่าคือเป็นรุ่นรุ่นเราแม่เราอะไรประมาณนี้เราก็เลยอ่ารักและเคารพ นะคะ ก็เลยเรียกแม่เนาะอยู่ห่างไกลก็คิดถึงแม่มีแม่อีกสักคนอยู่เกาหลีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าแกจะแบบทำกับข้าวให้กินแบบมีอะไรก็แบ่งแบ่งปันกันกินนะคะ ก็คือน่ารักมาก อ่าแล้วทีนี้สาก็โอเคมาไหม แต่ปัญหาของแม่ก็คือ อ่าแกไม่ได้ทำงานมาหลายเดือนแล้วแล้วสา เข้าใจ เพราะว่านอนอยู่นั่นตั้งแต่เราออกมาทุกคนเราออกมาจะเราเรารับเงินเดือนเดือนที่สองเดือนที่สามแล้วซึ่งแกยังได้งานจากที่ซามูนิมเขาไปหามาให้อ่ะยังไม่ถึงสามรอบเลยทุกคน แล้วการที่เราอยู่ในบ้านอาราไบนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน อ่า แล้วทีนี้แต่เราอ่ะโอเค ฉันจะคุยกับ อ่าซาจังนิมของฉันให้ให้ เดี๋ยวหนูจะคุยกับซาจังนิมของหนูให้นะแม่โอ ว่าค่าเดินทางอ่ะ ออกให้ก่อนได้ไหม ส่วนค่างานอ่ะ สาจะจ่ายให้ก่อนนะ เออเราก็ตกลงกัน ก็คือโอเคซาจินนิมก็บอกว่าในเมื่อเธอหาหาคนงานให้ฉัน ฉันจะจ่ายก่อนให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเหมือนเงินเดือนออกแล้วเราก็ค่อยหักไปหักไป แต่ไม่ได้หักทั้งหมดนะทุกคน เดือนหนึ่งหักสามแสนทั้งหมดมันสามแสนห้าเนาะ จากใต้ ใต้อ่าใต้ตอนบน ลงมาใต้ตอนล่าง ค่ารถสามแสนห้าแกก็จะหักแค่เดือนหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราจะให้นะคะ นั่นก็คือแบบเป็นการช่วยเหลือ อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน ใครบอกว่าอยู่เกาหลีสบายนี้แบบ เขาโกหกคุณค่ะทุกคน บางคนอาจจะมีก็ได้นะจริงๆอะ แต่ประสบการณ์ที่เราไปมาอยู่เจ็ดเดือนกว่าที่เกาหลี หาไม่เจอค่ะคำว่าสบาย นอกจากวันอาทิตย์ที่เราหยุดงานเท่านั้นนะคะ อืม ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อนะคะ ใครอยากจะไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ อาจจะมีงานสบายอยู่จริงๆก็ได้ แต่แต่เท่าที่เจอมาคืองานที่เกาหลีที่คนไทยไปทำคืองานที่เกาหลีเขาไม่ทำกันแล้วนะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนงานบ้านเราที่พม่าแรงงานเขามารับ รับ ทำทำทำเนี่ยแพปงแพปลาเนี่ยอะ อย่างนั้นเลยค่ะ มันเป็นงานหนักที่เกาหลีเขาไม่ทำกันแล้ว ถึงได้ตกมาสู่คนไทยในเกาหลี แล้ววงเล็บว่าผีน้อยด้วย เพราะคนที่ไปถูกกฎหมายเขาก็ต้องครอบคลุมในการทำงานของเขาอยู่แล้ว เขา เขาโอเคอยู่แล้วค่ะทุกคน เขาได้งานที่อ่ากรมแรงงาน คัดสรรให้อย่างน้อยๆก็ดีกว่าการไปเป็นผีน้อยแน่นอนนะคะ อ่ะ เรามาเข้าสู่เรื่องกันต่อเนาะ และทีเนี้ยอ่าคือการย้ายงานครั้งหนึ่งอ่ะ ใช้เงินเป็นล้านวอนนะคะทุกคน ล้านวอนในการที่จะย้ายงานในเกาหลีหนึ่งครั้ง บอกเลยว่าถ้าใครยิ่งหนีเถ้าแก่ทรหด ชีวิตแบบกระเสือกกระสนกันแน่นอนนะคะ คือไม่ใช่ว่าสาจะมาตีแผ่แต่ด้านไม่ดีนะ ด้านที่ดีอ่ะลองไปดูนะสาอัดไว้หลายคลิปมากเลยว่าสาเจอเถ้าแก่ที่ดี เหมือนกับที่สาพาแม่อูไปนี้เหมือนกัน เถ้าแก่ก็ยอมออกค่าเดินทางให้เราก่อนนะคะ คือสาไม่ได้บอกนะว่าคนเกาหลีไม่ดี แต่สาอยากจะมาบอก ข้อที่ไม่ดี ให้เพื่อนๆฟังและตัดสินใจก่อนนะคะ แล้วตอนนี้อ่ะเกาหลีมีปัญหาเกี่ยวกับการจ่ายเงินให้คนไทยเราค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คือพี่เอเจนซี่โทรมา อืม แล้วล่าสุด อ่า มีน้องคนนึงเป็นคนเหนือเหมือนกัน แต่ว่าอายุน่าจะเยอะกว่าสาแหละ ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปี น้องตกงาน น้องอยากได้งาน สาวก็แนะนำไปที่โรงงานนี้ แต่เนื่องด้วยว่าโรงงานเปลี่ยนไปในหลายๆทิศทาง เพราะว่าสากลับไทยมานี้ประมาณ ปีหนึ่งละสองปีแล้วนะคะ ปีนี้กับสองปีแล้วปีกว่า อืม อ่า โรงงานได้มีการลดคน เนื่องจากโควิดที่รอบแรกแล้ว แล้วก็มาเจอรอบสองอีกนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าหน้างานที่สาเคยทำมันไม่เหมือนเดิมนะคะ อ่า น้องมีการต้องเข้ากะ นะคะ ซึ่งตอนของสาเมื่อกี้ที่ทำกับแฟนคือไม่มี คือมีน้อยมากนะคะ คือต้องงานเร่งงานด่วนงานจริงๆ อันนั้นคือ ตอนไปอยู่ก็เจอแค่ครั้งเดียวเองที่จะต้องเข้ากะนะคะ เพราะว่าพอพักหลังมางานมันไม่สามารถขายได้ทุกคน มันก็ไม่มี โอ ที ให้เราทำ มันก็ไม่มีงานเร่งงานด่วนที่จะต้องรีบส่งออกต่างประเทศใช่ไหม เราก็เออ ก็มันเป็นกราฟที่นิ่งๆอะค่ะ นะ แต่ทีเนี้ยตอนสายอยู่อะมันจะขึ้นลงงี้งานอะกราฟมันจะขึ้นลงขึ้นลงคือมันจะต้องมีโอถึงสองบางครั้งโอถึงสี่ทุ่มเลยนะทุกคน อืม แล้วทีเนี้ยสาลีอยากจะบอกว่าตอนนี้ใคร ที่อยู่เกาหลี คนไทยในเกาหลีที่ทำงานที่นั่น ที่เป็นผีน้อยนะคะ คือตอนนี้ถ้าที่ทำงานของตัวเองอ่ะไม่ได้แย่มากแบบ คือแย่นั่นแหละ แต่ไม่ถึงกับว่าแย่แล้วต้องแบบ แล้วจะหางานใหม่อ่ะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคน คือแบบนึก นึกแบบนี้คิดแบบนี้นะว่า ที่เราอยู่มันอาจจะดีที่สุดแล้วก็ได้ จริงๆทุกคน ที่เราอยู่นะตอนนี้มันอาจจะดีที่สุดแล้วก็ได้ ตอนนั้นน่ะ ถ้าสาไม่ตัดสินใจกลับไทยนะทุกคน สาจะไปงานโสม อ่า เป็นงานปลูกโสม ดูแลสวนโสม แล้วมันก็มีความชั่งใจว่า สมมุติว่าสาต้องใช้เงินหนึ่งล้านวอน ในการเปลี่ยนงานอีกหนึ่งครั้ง สาเอาเงินหนึ่งล้านวอนเนี่ยแทบไม่ถึงด้วย จองตั๋วเครื่องบินพร้อมกับกับสามีได้แบบ คนละห้าแบบห้าแสนวอนอ่ะ สูงสุดแล้วจะแสนวอนอะ มันแล้วแต่ช่วงราคาตั๋วเครื่องบินณตอนนั้นด้วยนะทุกคน อาสาเลยตัดสินใจว่าถ้าล้านวอนที่ฉันจะต้องไปเสี่ยงกับอะไรอีกก็ไม่รู้ แต่ถ้าดีมาฟุกมาก็ยังได้เงินเดือนที่เยอะกว่าอยู่ไทยถูกไหมคะ แต่มันเหมือนถึงมันมันถึงจุดอิ่มตัวทุกคนว่าไม่รู้ฉันจะต้องไปเจออะไรข้างหน้า งานข้างหน้า มีจริงไหม เงินเดือนออกตรงไหม ลื่นจากหนีจากที่นี่ไม่ตรงเท่าไหร่แต่ก็ยังได้ แต่ที่นู่นไม่ได้เลย นะ อยากให้กำงานของคุณไว้ให้แน่นๆ ถ้าที่นั่นยังไม่ถึงกับว่าแย่แบบ แย่ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย เออ นะทุกคน คือแบบ เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงคนไทยในเกาหลีนะ คือสาไม่ได้ว่าจะมาพูดแต่เรื่องไม่ดีนะทุกคน ใคร คือแบบ ใครแบบ อะไรที่มันทำให้สาไปพูดแล้วก็สะกิดต่อมแบบว่าต้องขอโทษนะ แต่สาอยากแบบตีแผ่ให้หลายๆคนที่เขาเพิ่งไปรู้ว่าอะไรยังไงเขายังแบบเพิ่งเดินในในในเส้นทางนี้ มันยังต้องเจออะไรอีกในเส้นทางนี้อีกยาวไกลแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะทุกคน สาไม่ได้จะมาอัดแต่คลิปไม่ดีนะ เดี๋ยวคลิปดีๆที่เป็นของเท่าแก่มีมาโอยเยอะแยะเลยแหละ เพราะสาได้เท่าแก่ดีมาก วันอาทิตย์หยุด หยุดทุกอาทิตย์ แกพาไปกินร้านข้างนอกทุกอาทิตย์ คืออ่า เอ่อ รักเหมือนพ่อ ดีใจที่ไปอยู่ต่างแดนมีพ่ออีกคน แล้วก็มีแม่ที่เป็น อ่า พี่โอเนี่ยที่เราเรียกแกเป็นแม่อีกหนึ่งคนก็คืออุ่นใจมาก แต่เมื่อกี้คือความที่ลูกเรายังเพิ่งแบบ ปีนึง ปีนิดๆอย่างเงี้ย คือมันคิดถึงอะทุกคน แต่เนี่ยว่าถ้าโควิดหาย ก็อาจจะไปอีกกับแฟนอีกค่ะ นะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าเศรษฐกิจทางไทยมันต่อสู้ไปได้ สาก็ไม่ได้อยากไปแล้ว แต่ถ้ามันอาจจะต้องมีเหตุจำเป็นอันใดที่จะ เอ่อ จะต้องห่างกับลูกอีก ก็ต้องไป แต่ถ้าเศรษฐกิจฟื้นฟูได้อะไรได้ขายของได้ สาก็ไม่ไปแล้ว สาก็เลือกที่จะไม่ไป เพราะเราเคยไปมาแล้ว เรารู้มาแล้วว่าความเสี่ยงณจุดจุดนั้นน่ะ มันเป็นแบบไหนนะคะ กินข้าวทั้งน้ำตาเป็นยังไง อีกวันหนึ่งจะเป็นแบบไหน ก็ไม่มีทางรู้เลย จริงๆนะทุกคน ไม่ได้บอกว่าเกาหลีไม่ดี เกาหลีดีค่ะ ดีมาก ดีมาก แบบมาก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  แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะ ว่าเราจะไปตกอยู่ตรงไหน บางคนโอ้โห หางานใหม่เอาไปเอามาถูกเท ถูกเท ถูกแบบถูกปล้น แท็กซี่ปล้น แล้วไปปล่อยกลางป่ามีเยอะแยะถมเถไปที่เขาไม่ได้มาออกข่าวนะทุกคนนะคะ คือเราเรามาแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าเนาะ คือสาเจอเรื่อง เรื่องไม่ดีอะมาแค่รอบเดียวนี่แหละ แล้วพอมาอยู่โรงงานนี้กับสาจังนิมเนี่ย มันก็เป็นงานที่สองของสาใช่ไหม เอางานที่สามสิ เออ งานที่สาม ก็คือดีเลย หนึ่ง หนึ่งก็ไม่ได้แย่ เพราะไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายอะไร เขารับผิดชอบในตัวเรา เพราะเรามีค่าหัวอยู่ สอง อันนี้คือเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองกันแล้วล่ะค่ะ นะ เพราะว่าเราถูกส่งมาแล้ว ถูกส่งกระจายจุดๆๆๆๆละ แล้วก็งานที่สาม สายอยู่ตัวเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาจะมาบอกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาทำว่างานอาราไบค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบเองอะค่ะ มีอะไรบ้าง ไม่ได้มีแต่ค่ากินนะทุกคน มีมากกว่านั้นค่ะ คือ อ่า เอาไว้ให้เพื่อน เพื่อนคิดเปรียบเทียบว่า เออ คนที่แบบ โอ้ย อาราไบได้เงินเยอะจังเลย อยากไปอาราไบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาจะมาทำให้นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ดูแล้วก็ถ้าถูกใจไม่ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เผื่อไปเจอบางคลิปที่เพื่อนๆอาจจะถูกใจก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสะใภ้อุบลแชลแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกค่ะว่างานอาราไบอ่ะอย่าเพิ่งไปมองแค่ตัวเลขนะทุกคน เดี๋ยวไปมองค่าใช้จ่ายกันด้วย ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ